ด้านของกองทัพอากาศสิงคโปร์พร้อมกับทีมงานนะครับก็สนับสนุนการแก้ไขปัญหาไฟป่าและหมอกควันในพื้นที่ภาคเหนือตามกรอบของความช่วยเหลือด้านมนุษยธรรมและบรรเทาภัยพิบัติในกลุ่มประเทศอาเซียน โดยกองทัพอากาศสิงคโปร์ได้มีการส่งเครื่องบินลำเลียงชินุก2ลำพร้อมด้วยนักบินและทีมงาน 40 คนรวมทั้งเจ้าหน้าที่ดับไฟป่าเข้าร่วมสนับสนุนภารกิจดับไฟป่าในพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่และภาคเหนือตอนบนเป็นเวลา 2 สัปดาห์โดยจะร่วมกับเครื่องบินของกองทัพอากาศและเครื่องบินเฮลิคอปเตอร์ของกองทัพบกสำหรับแผนการดำเนินงานจะนำเครื่องบินชีนุก1ลำบรรจุน้ำ 5,000 ลิตรไปโปรยดับไฟป่าส่วนอีก1ลำจะมีการลำเลียงเจ้าหน้าที่ดับไฟป่าเข้าไปในพื้นที่ภาคพื้นดินสามารถออกปฏิบัติการบินต่อเนื่องได้นาน 3 ชั่วโมงครึ่งโดยไม่ต้องพัก โดยภารกิจแรกนะครับอยู่ระหว่างการวางแผนหลังพบไฟป่าพื้นที่ตอนเหนือของดอยสุเทพ ด้านพลอากาศเอกมณฑลสัจจุกรโฆษกกองทัพอากาศระบุความร่วมมือครั้งนี้เป็นความร่วมมือตามกรอบความช่วยเหลือด้านมนุษยธรรมและบรรเทาภัยพิบัติในกลุ่มประเทศอาเซียน ขณะที่พลเอกดาพงษ์รัตนสุวรรณรัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมหามาตรการในการแก้ไขปัญหาหมอกควันไฟอย่างเร่งด่วนร่วมกับกระทรวงมหาดไทยและกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ โดยแนะแนวทางเตรียมพื้นที่การเกษตรแนวใหม่เช่นการเผาแต่ต้องอยู่ในช่วงระยะเวลาที่กำหนดหรือฝังกลบและใช้ฝนหลวงสลายเจือจางหมอกควัน